นู่นนี่นั่นวินี่มาสละเอาขนเฟอร์นิเจอร์มาจากบ้านไง ขนเฟอร์นิเจอร์มาจากบ้านอีตอนขนออกอีตอนขนออกก็ต้องเอารถหกล้อหกสิบล้อมาขนน่ะคือคิดว่าจะอยู่นานไงเออคือพวกคนรวยอ่ะเขาจะแบบพวกคนรวยเนี่ยเขาก็จะแบบมีความรู้สึกว่าเวลาจะต้องไป built-in ห้องทำงานเนี่ยก็จะต้องเอาภาพเขียนเอ่อประเภทแบบ ภาพเขียนมาจากฝรั่งเศสไปติดฝาผนังจะได้ดูอลังการแล้วก็ห้องทำงานก็จะต้องมีเฟอร์นิเจอร์หลุยส์อะไรเงี้ยคือเขาจะขนมาจากบ้านกันมันคือแบบเหมือนกับว่าถ้าเกิดไม่มีเฟอร์นิเจอร์ดีๆดูรวยๆแพงๆเหมือนแบบจะขี้ไม่ออกอะไรเงี้ยเออเวลานั่งแล้วขี้ไม่ออกคือเวลานั่งแล้วขี้ไม่ออกเนี่ยมันจะลำบาก นะคะคือส่วนใหญ่จะเป็นประมาณนั้น เออ คือแบบเขาเรียกว่าบ้านรวยอ่ะ บ้านรวย เออบ้านรวย
ลองชิมดู
ขนออกอ๋ออีตัวขนออกนี่ไม่ต้องห่วงครับเพราะว่าเขามีทรัพย์สินประมาณ หมื่นสามพัน ล้านที่แจ้งปปชนะคะ หมื่นสามพัน ล้านนั้นกูก็ยังไม่เคยเห็นเขาทำงานเพราะว่าร้านเล็บทำก็เจ๊ง เออส่วนใหญ่จะเป็นมรดกตกจากพ่อค่ะ ค่ะค่ะพ่อพ่อที่เพิ่งติดคุกไปเมื่อวานอ่ะเออเออติดคุกติดคุกคดีคอร์รัปชันเออเออเออ เถียงกูสิว่าไม่ใช่คดีคอร์รัปชันเถียงกูสิเมื่อวานมีอาจารย์คนหนึ่งมานั่งเถียงฉันว่า คดี Exim Bank เอ้า คดี Exim Bank เนี่ยเธอรู้ไหมคดี Exim Bank เป็นยังไง ทักษิณติดคุกคดี Exim Bank คุกสามปีนะคดี Exim Bank คือ ให้ธนาคารของรัฐชื่อธนาคาร Exim Bank เป็นธนาคารเพื่อการนำเข้าและส่งออก ธนาคารนี้สามารถให้ต่างประเทศกู้ได้และประเทศไทยก็กู้ได้ปรากฏว่าไงปะ ปรากฏพม่าให้พม่ามากู้อนุญาตให้พม่ามากู้โดยคำสั่งของบิ๊กบอสบิ๊กบอสคือทักษิณ แต่ปรากฏว่ามันจะไม่ผิดเลยนะถ้าเกิดว่าเงินกู้ สี่พัน ล้านจากพม่านั้นเนี่ยพม่ากู้ไปได้เงิน สี่พัน ล้านเงินยังไม่ถึงพม่าเลยแต่เงินสวอปเข้าไปบริษัท ที่เกี่ยวข้องกับกิจการโทรคมนาคมของทักษิณแซ่อวยนั่นแหละและตอนนั้นเนี่ยคนเป็นประธานบริษัทคือลูกคนโต ผู้ชายคนนั้นคนนี้คนนั้นมากมายผู้ชายคนนั้นคนนั้นชื่อพานทองทุย จากนั้นปุ๊บเงินเนี่ยที่พม่ากู้ไปอ่ะ มันก็เข้าไปในกระเป๋าของบริษัทชินในสมัยนั้น นั่นแหละเขาเรียกว่าคอร์รัปชัน กลายเป็นการเป็นว่า ใช้อำนาจของความเป็นนายกรัฐมนตรีอ่ะ ให้ธนาคารเนี่ย ปล่อยกู้ให้พม่า แต่ปรากฏพม่าเนี่ยเอาเงินก้อนนั้นมาซื้อของบริษัท ที่ลูกชายคนโตตัวเองรับมรดกจากตัวเองถือหุ้นนั้นทั้งหมด something like that ประมาณนี้จึงติดคุกสามปีจำไว้ด้วย เดี๋ยวบางคนไม่เข้าใจ นะคะ เดี๋ยวไม่เข้าใจไม่รู้จักจำ เดี๋ยวไม่เข้าใจจำไว้ด้วย อันนี้สีเบอร์หกเนาะอ่ะทุกคน สีเบอร์หกค่ะอ่ะทาให้มันเปิดดร.มัลลิกาเป็นคนชอบกินสตอสตอภาคใต้อร่อยสตอเบอรี่ก็อร่อยชอบกินทั้งสตอภาคใต้ที่เอามากินกับขนมจีนน้ำเงี้ยวเอามากินกับขนมจีนน้ำยาสตออร่อยแล้วก็กินกับส้มตำสตออร่อยมากแต่ขณะเดียวกันสตรอเบอรี่ก็อร่อยชอบกินสตรอเบอรี่แล้วก็ราดสตรอเบอรี่แล้วก็คลุกกับพริกสตรอเบอรี่คลุกกับพริกน้ำปลาอร่อยมากชอบกินมากสตรอเบอรี่คลุกอร่อยมากโอเคนะคะตามนั้นค่ะ ลิปสติกค่ะทุกคนนะคะ จัดไปเลยค่ะปักหมุดค่ะหนึ่งแท่งหนึ่งสีสามร้อยห้าสิบเก้าบาทนะคะซื้อห้าสีแถมหนึ่งสีแล้วก็แถม lip tint ให้อีกแท่งหนึ่งจัดไปเป็นครบเซ็ตคอลเลกชันเลยก็ได้ค่ะสีอื่นที่เราไม่ใช้เอาไปแจกเพื่อนค่ะแต่ขณะเดียวกันสีที่เราใช้สีที่เราใช้เลือกไปสามสีเลือกไว้สามสีที่เหลืออีกสามสีเอาไปแจกเพื่อน ให้แม่โอเคนะคะ จัดไปเลยค่ะ จัดไปเลยค่ะทุกคนดิฉันขออนุญาตเช็คข่าว เปิดดงเปิดด่านอะไรเดี๋ยวขอดูแป๊บหนึ่งก็ถาวรนะเปิดเปิดเปิดเขาไม่ได้เปิดถาวร ยังไม่หมดเหลือกว่าครึ่งค่ะ เอามาตามนั้นเลยค่ะ แต่ว่ามีของไหมคะไม่งั้นจะปิดตะกร้าไว้ก่อน แล้วก็ส่งมาวันนี้หรือพรุ่งนี้ก็ได้ค่ะส่วนบินก็ตามมาเคลียร์ได้เลย เดี๋ยวลิปสติกแถมไปให้ด้วยค่ะ ไอ้คุณพัชรีนะแถมลิปสติกให้เขาเนาะ สีชมพูก็ได้ชมพูสี่อ่ะเบอร์สามเบอร์สี่ได้หมด ต่อไปค่ะ มีคนสงสัยมาสักทีมึง ทำไมล่ะ ไม่แน่นะ คนต่อไป อาจจะเป็นพินทองทา ทำไมล่ะพระโอ๊คพันทองแท้เนี่ยพานทองแท้เนี่ยไม่น่าจะไหวทำไมล่ะโอ้ยโพยว่อนเลย เพราะฉะนั้นเหลือคนเดียวคือพินทองทาล่าสุดเขาโพสต์ว่าไม่พร้อมก็ต้องพร้อม คุณหนูพินค่ะ คุณหนูพินบ้านรวยอาจจะมานะคะ คนสวยบ้านรวยอาจจะมา มามาแบก เพราะว่าคิดว่า แซ่อวยเขาอาจจะอยู่ในคุกประมาณสักไม่ถึงปีอาจจะสามเดือนแปดเดือนอาจจะสามเดือนหกเดือน เพราะฉะนั้นก็ต้องเตรียมฟอร์มแล้วก็จะต้องกลับมา งัด งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดกันใหม่นะคะตอนนี้ถ้าเกิดใครมีประวัติของคุณหนูพินก็เเชิญได้เลยค่ะ เพราะว่าเราจะได้รู้ว่าคุณงามความดีคุณงามความชอบของเขาคืออะไรล่าสุดตอนนี้นะคะประวัติคุณหนูพินตอนนี้คนก็แสวงหากันแล้วนะคะค่ะเพราะว่าอย่างไรก็ตามแต่ค่ะบางทีมรดกตกทอดเนี่ยมันก็จำเป็นเพราะบางทีเนี่ยที่ดินที่ดอนอะไรต่างๆบางทีก็เหมือนเราอะเหมือนเราเหมือนเขาอะนะคะมันก็ต้องมี ทายาท มันก็ต้องมีทายาทสืบทอดมรดก ทายาททายาทสืบทอดมรดกมันก็ต้องมีนะคะจนกระทั่งถึงรุ่นลูกรุ่นหลานรุ่นเหลนเนี่ยมันต้องมีมรดกตกทอดบางทีบางคนเนี่ยที่ดินที่นาที่ดอนจะต้องมีมรดกเหล่านั้นก็ตกทอดไปสู่ลูกสู่หลานสืบสกุลกันไปเออท่องข้อมูลข่าวสารอะไรต่างๆ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ก็มีเยอะแยะไปหมดเขาขุดออกมาหมดแล้วตอนนี้ เพราะฉะนั้นประวัติศาสตร์ที่มึงยังไม่ได้เกิดมึงก็ขุดไปดูถ้ามึงจะเป็น Gen Z Gen Y อย่างมีคุณภาพเนี่ยตอนนั้นอายุเจ็ดขวบแปดขวบตอนนี้เนี่ยสิ่งที่คนอื่นเขามีประสบการณ์มึงต้องมีประสบการณ์เพื่อมึงจะได้ดูแลบ้านเมืองต่อไปคนเราเนี่ยไม่แก่ก็ต้องตุยกันทั้งนั้นแหละเข้าใจที่พูดนี้ไหมบางทีมึงอาจจะตุยก่อนแก่ก็ได้จำไว้ เออ และจำไว้ด้วยประเทศไทยเนี่ยโมเดลของการประท้วงเลยแล้วการประท้วงแบบมีอารยะที่สุดก็คือประท้วงของเสื้อเหลือง แต่ถึงแม้จะมีอารยะอย่างไรก็ตามแต่แต่มันก็จะมีอารมณ์ขณะเดียวกันเนี่ยมีมาหมดแล้วทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะ ประเทศเราเนี่ยมีมาหมดแล้วตุลุยบุยตุลุยบุย เอ็ม เจ็ดสิบหก เอ็ม เจ็ดสิบเก้า เนี่ยมีมาหมดเลยเข้าใจยัง เออ อีเสื้อแดงนี่บุกโรงพยาบาลยังมีเลยสังฆราชนอนอยู่อ่ะปรากฏต้องขนย้ายสังฆราชออกจากโรงพยาบาลจุฬามึงจำไว้นะ ขณะเดียวกันขณะที่อีแกนนำเสื้อแดงเนี่ยถึงขั้นจะไปบุกศิริราชมึงรู้ไหมข้ามสะพานไปแล้วด้วย เออ อีห่าแม่งไม่ดูประวัติศาสตร์เลย อืมอ่ะต่อไปขายลิปสติกก่อนกูปักอยู่เนี่ยอ่ะจัดซื้อลิปสติกดร.มัลลิกาก่อนสามร้อยห้าสิบเก้าบาทต่อหนึ่งสีต่อหนึ่งแท่งจัดไปเลยค่ะทุกคน มีคนบอกว่า ลดโทสะโมหะไปบ้างมึงก็ไปบอกพ่อบอกแม่มึงสิ ไปบอกพ่อพ่อโคตรแม่มึงแล้วไปบอกลูกหลานบอกหลานมึงไปดูแลครอบครัวตัวเองนะเวลาจะสั่งจะสอนใครเนี่ยรุ่นด็อกเตอร์มัลลิกามึงไม่ต้องมาสั่งมาสอนแล้วล่ะกูรุ่นแม่มึงแล้ว เข้าใจป่ะเออแล้วกูก็มีอันจะแดกด้วยไม่ได้ไปรอของแจกแดกของฟรีแล้วก็ไม่ได้ลักแกงบ้านศพใครไปนั่งกินให้แม่ให้แม่กินให้หมากินเข้าใจไหม เออเพราะฉะนั้นอย่างดร.มัลลิกาเนี่ยมึงไม่ต้องห่วงกูหรอกเพราะกูมีอันจะกินเข้าใจยังเออขายลิปสติกขายครีมขายสบู่กูก็อยู่ดีกินดีแล้วก็มีภาษีจ่ายด้วยเข้าใจที่พูดนี้ไหมแต่มึงเถอะ ไปสั่งสอนลูกหลานมึงให้เกิดมาเป็นคนดีประเทศชาติจะไม่ได้ล่มจมเข้าใจที่พูดนี้นะเออไม่ต้องมาห่วงกูมึงไปห่วงลูกหลานมึงไปห่วงโคตรพ่อโคตรแม่มึงไปดูตับดูไตแม่มึงเถอะ เออเสร็จแล้วพวกมึงก็มานั่งเนี่ยขนาดกูนั่งขายลิปสติกอยู่แล้วมึงก็เข้ามาแซะกูเข้ามาแซะมึงก็ไปแซะคนอื่นสิมันจะมาแซะดร.มัลลิกาหาพ่อมึงเหรอมึงมึงเป็นสาวกของใครเลือกใครมาเป็นสสมึงก็ไปนั่งเฝ้าเขตของโคตรพ่อโคตรแม่มึงสิ ใครเป็นผู้แทนมึงมึงเลือกใครเข้าไปใส่รองเท้าอีแตะสีส้มเลือกใครเข้าไปมึงก็ไปมีความคาดหวังต่อสสของพวกมึงที่มึงเลือกนู่นไม่ต้องมาคาดหวังต่อดร.มัลลิกาว่าจะต้องสวยจะต้องรวยจะต้องเก่งจะต้องเป็นนั่นจะต้องเป็นนี่มึงจงไปคาดหวังต่อนายกรัฐมนตรีของมึงผู้นำพรรคของมึงที่มึงเลือกจำใส่กะโหลกนะมึงไว้ด้วย มึงไม่ได้เลือกดร.มัลลิกานี่แล้วกูก็เป็นแม่ค้าที่นั่งอยู่ตรงนี้แล้วมึงจะมาคาดหวังกับกูทำไมล่ะไม่ต้องมาคาดหวังกับดร.มัลลิกา จบเนาะเป๊ะ แต่อย่างไรก็ตามแต่กันแดดมันเลิศมากนะน้องนี่กันแดดกันแดดดร.มัลลิกาเลิศมากนี่กันแดดนี่ฉันจะบอกให้กันแดดเลิศมากเดี๋ยวฉันจะลองเอากันแดดโป๊ะตรงนี้ดูเธอดูนะกันแดดดร.มัลลิกามี เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกเป็นกันแดดแล้วก็ผสมกับรองพื้น เป็นกันแดดแล้วก็ผสมกับครีมรองพื้นแล้วแล้วคือเบาบางแต่ว่าปกปิด แล้วเป็นกันแดดที่เวลาแต่งแล้วน่าจะนวลผ่องอ่ะฉันอยากจะให้พวกเธอดูเธอดูตรงนี้นะ คอยดูนะ ค่อยๆเกลี่ยนะ ไม่ว่าจะทามากไม่ว่าจะทาน้อย แต่กันแดดดร.มัลลิกาจะปกปิดปกป้องจากแสงแดดปกปิดแต่ก็ปกป้องไปด้วย ยิ่งเกลี่ยยิ่งเนียน ยิ่งเกลี่ยยิ่งเนียนคือไอ้ตรงที่มันอย่าให้อย่าให้มันเป็นน้ำมากคือพอมันแห้งแล้วมันจะแมทแล้วมันก็จะปกปิดไปเลยคอยดู แทบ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 นี่เห็นไหมมันจะปกปิด แต่ขณะเดียวกันมันก็จะปกป้องผิวจากแดดจากอะไรต่างๆนะทุกคน อ่ะจัดไปใครอยากจะได้ก็จัดไปค่ะตะกร้ากันแดด กันแดดจะมีสองไซส์นะไซส์เล็กราคานักเรียนอยากได้ไซส์เล็กราคานักเรียนไหมไซส์เล็กสิบห้ากรัมกันแดดดร.มัลลิกานะคะนิวคลีนกันแดดสิบห้ากรัมขนาดสิบห้ากรัมหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทจากราคาสองร้อยห้าสิบเก้าไม่ขายขายหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า กันแดดดร.มัลลิกา นะคะมันจะมีราคาถ้าซื้อหลอดใหญ่หกร้อยเก้าสิบบาทเราจะแถมหลอดเล็กให้อยู่ตะกร้าสามนะคะค่ะทำไมขึ้นสองร้อยสามสิบเจ็ดบวกค่าส่งคุณพี่ไม่ต้องซื้อสองร้อยสามสิบเจ็ดถ้าเกิดมันขึ้นสองร้อยสามสิบเจ็ดแปลว่ามันบวกค่าส่งประมาณยี่สิบบาท ยี่สิบสามสิบบาทเพราะฉะนั้นคุณก็แค่ไปเก็บคูปองสีส้มซะก่อนเพื่อที่จะไปลดค่าส่ง นะคะใน TikTok มันจะบวกค่าส่งนะคะอันนี้แจ้งไว้ก่อนแต่ถ้าเกิดซื้อในบ้านเขียวแอดมหาสุขช็อปไม่บวกค่าส่งค่ะเราจะส่งให้ฟรีโอเคนะคะแต่ถ้าเกิดซื้อใน TikTok มันเป็นกติกาของ TikTok ที่เขาจะต้องให้คุณเนี่ยจ่ายค่าส่งประมาณสิบห้าบาทยี่สิบบาทสามสิบบาทนะคะแต่ถ้าเกิดคุณกดไปแล้วได้หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าหรือต่ำกว่าคุณกดซื้อค่ะแต่ถ้าเกิดคุณจะกดไปปุ๊บมันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบวกค่าส่งยี่สิบบาทคุณก็กดไปเลยหรือไม่ก็คือคุณก็ไปกดเก็บคูปองสีส้มก่อนก่อนที่จะจ่ายตังค์เก็บคูปองสีส้มเพื่อลดค่าส่งซะก่อนมันก็จะได้หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าตามนั้นนะคะมันเป็นกติกาของทาง TikTok ถ้าใครอยากจะได้แบบโปรโมชั่นนะคะประเภทที่ซื้อหลอดใหญ่แถมหลอดเล็กนะคะหลอดใหญ่เนี่ยหกร้อยเก้าสิบบาท เป็นหลอดสามสิบกรัมแถมหลอดเล็กสิบห้ากรัมให้มัดรวมกันไปเลยจัดค่ะมูลค่าเป็นพันกว่าบาทแต่เราขายแค่หกร้อยเก้าสิบอ่ะจัดไป กันแดดเราดีมากนะคะทุกคนเห็นไหมคะพอเวลามัน matte แล้วน่าจะใสกระจ่างอันนี้ด้านนี้คือด้านที่เราไม่โบ๊ะแต่ว่าเราทากันแดดไปส่วนบ้านนี้เมื่อกี้เรามีเหมือนแบบลิปสติกอยู่เต็มไปหมดเลยแล้วหนามากเลยนะลิปสติกอะแล้วเราก็เอากันแดดโบ๊ะไปเพื่อเหมือนเราแต่งหน้าเนี่ยมันก็จะเป็นประมาณนี้แล้วแม้เราโบ๊ะไปอีก เวลามัน matte แล้วมันสวยมากทุกคนเลิศมากค่ะทุกคนกันแดดดร.มัลลิกานะคะเป็นกันแดดที่เตรียมส่งออกแล้วเราส่งออกเนี่ยในประเทศตะวันออกกลางนะคะเรากำลังมีบรรดาพวกผู้ส่งออกนะคะที่ค้าขายกับตะวันออกกลางมาดีลเพื่ออยากจะได้กันแดดดร.มัลลิกาไปใช้ที่ตะวันออกกลางคือตอนนี้นะคะตะวันออกกลางเนี่ยแดดเขาแรงใช่ไหมคะขณะเดียวกันสาวที่นั่นเนี่ยเขาก็จะชอบใช้ผลิตภัณฑ์ที่มันเป็นธรรมชาติและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมด้วยในระยะหลังแล้วก็ไม่อยากใช้ของยุโรปเพราะว่าหนึ่งมันพลีมันแพงสองก็คือราคามันแบบว่าเข้าไม่ถึงสามก็คือว่ามันไม่ได้ดีพอสี่ก็คือมันหยาดมันเยิ้มไปหมดเลยเพราะว่า สินค้าที่มาจากยุโรปหรือว่าผลิตภัณฑ์ที่เป็นของยุโรปเนี่ยมันจะไฮโซขนาดไหนก็ตามแต่แต่มันเป็นสิ่งที่เหมาะสำหรับคนที่อยู่ในเขตยุโรปก็คืออากาศหนาวแต่ถ้าเกิดเราเป็นสาวเอเชียเราเป็นสาวเขตร้อนเราจะไปใช้ผลิตภัณฑ์ที่มาจากแบรนด์เนมยุโรปนั้นมันดูเท่แต่ไม่สวยนะคะเพราะฉะนั้นกันแดดดร.มัลลิกาจึงเป็นกันแดดที่เป็นที่นิยมอย่างมากขายมาเกือบสองปีแล้วค่ะทุกคนอันนี้หลอดใหญ่แล้วมันมีหลอดเล็กนะคะที่เราแถมให้นะคะซื้อหลอดใหญ่นะคะก็จะเป็น ซื้อหลอดใหญ่ไปแล้วก็เราจะมีหลอดเล็กแถมให้อ่ะนะคะ หลอดใหญ่หลอดเล็กเรามัดรวมกันไว้แล้วนี่ไง เออ เธอซื้อหลอดใหญ่ใช่ไหมล่ะ เรามัดเราแพ็ครอไว้แล้วเธอซื้อหลอดใหญ่ไปหนึ่งหลอด เธอซื้อหลอดใหญ่กันแดดไปหนึ่งหลอดเราแถมหลอดเล็กให้ซื้อหลอดใหญ่ได้หลอดเล็กแถมซื้อหลอดใหญ่ได้หลอดเล็กแถมไปที่ตะกร้าหกร้อยเก้าสิบบาทมันจะเป็น ยู วี นะคะหนึ่งบวก นะคะ ยู วี ซื้อหนึ่งบวกหลอดเล็กโอเคนะคะแล้วถ้าเกิดถ้าเกิดใครอยากจะไม่เคยยังไม่เคยใช้อยากจะลองใช้ดูคุณพี่ไปที่ตะกร้าหลอดเล็กหลอดเล็กแค่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเป็นราคานักเรียนจัดไว้ในราคาเพื่อนักเรียนนักศึกษาเข้าถึงและก็ซื้อได้เพราะว่าดร.มัลลิกาทราบมาว่ามีลูกหลานจำนวนเยอะมากเลยลูกของเพื่อนๆเนี่ยชอบใช้กันแดดคุณพี่ดร.มัลลิกาเพราะว่ากันแดดคุณพี่ดร.มัลลิกานะคะไม่ทำให้เกิดสิวและขณะเดียวกันเนี่ยมีสารสกัดจากตัวที่มันเป็นเซรั่มและนอกจากนั้นกันแดดดร.มัลลิกาเนี่ยนะคะมันจะมีตัวที่ นะสารสกัดที่มาจากตัวของสาหร่ายน้ำจืดแล้วก็มีสารสกัดจากคาโมไมล์ทำให้หน้าเด็กๆไม่เกิดสิวไม่เกิดสิวอุดตันแล้วกันแดดพี่ดร.มัลลิกาไม่ต้องทาแป้งทำให้เด็กหน้าเด็กๆหรือหน้าใครก็ตามแต่มันจะทำให้มีความแบบ ช่างไปหมดแล้วหรอ
ไม่รู้
เอ้าทำไมไปเร็วจังวะ
ห้าโมงเขาก็ออก
หรอ เอ้ยเธอมาเธอไม่เอา น้ำยากระใสเส้นมาให้ฉันเลยเนี่ย
น้ำยา
เครื่องดื่ม
อ๋อ ทำ
อันนี้ไม่ไม่อันนี้เป็นไรเดี๋ยวค่อยเก็บฉันนั่งไลฟ์กัน สวัสดีจ้าทุกคน กันแดดเลิศมากนะทุกคนเพราะว่าแต่ถ้าเกิดใครอยากได้ปริมาณเยอะๆนะคะใครที่ใช้อยู่แล้วแล้วก็ได้โปรโมชั่นก็คือซื้อหนึ่งบวกหลอดเล็กหนึ่งอันซื้อหนึ่งบวกแถมหลอดเล็กหนึ่งอันก็หกร้อยเก้าสิบบาทและได้ ของแถมไปด้วยแต่ถ้าเกิดใครอยากจะลองใช้นะคะไปที่ตะกร้าหลอดเล็กตะกร้าหลอดเล็กจะอยู่ข้างล่างอยู่ตะกร้าที่สิบตะกร้าที่สิบจะหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทแบบนี้เป็นราคานักเรียนโอเคนะคะเป็นราคานักเรียนค่ะหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทปกติต้องขายสองร้อยห้าสิบเก้าค่ะแต่ดร.มัลลิกาจัดราคาโปรให้เลยหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเพื่อนักเรียน ผิวไหนๆก็ใช้ได้ใช่ค่ะคือกันแดดดร.มัลลิกาจะเป็นกันแดดผสมครีมรองพื้นแล้วก็ที่สำคัญที่สุดจะมีความเซรั่มอยู่ตรงนั้นเป็นกันแดดที่เวลาทาแล้วหน้าเงาเหมือนกระจกเลยแล้ว ที่สำคัญที่สุดก็คือว่าไม่ว่าจะใช้มากหรือใช้น้อยกันแดดดร.มัลลิกานอกจากจะคุ้มแดดคุ้มฝนแล้วเนี่ยนะคะยังป้องกันฝุ่น พี เอ็ม ต่างๆและป้องกันไอ้เรื่องเกี่ยวกับแสงสีฟ้าที่สะท้อนมาจากจอโทรศัพท์หน้าเนี่ยนะคะเวลาไปแดดมากๆในพื้นที่ทะลงทะเลอะไรต่างๆเนี่ยไม่มีฝ้ากลับมาเลยค่ะอันนี้นะคะปกป้องผิวคุณได้แต่ขณะเดียวกันมีตัว tone up ที่ปรับเข้าได้ทุกสภาพสีผิวไม่ว่าผิวของคุณจะเป็นผิวเหลืองผิวขาวผิวคล้ำปรับเข้าได้ทุกสภาพผิวหน้าทำให้ดร.มัลลิกาจะสามารถส่งออกตัวนี้ได้และตะวันออกกลางมาดีลแล้วเพื่อที่จะไปส่งออกเพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะว่าตัวนี้ one stop service ปรับเข้าได้ทุกสภาพผิวผิวดร.มัลลิกาใช้ได้ผิวทางตะวันออกกลางก็ใช้ได้แล้วราคามันย่อมเยามันเข้าถึงได้ไม่พรีแบบของพรีเมียมแต่ราคาเนี่ยเป็นราคานักเรียนอะใช้ได้อะ แล้วเป็นเป็นกันแดดที่ทาแล้วเสร็จแล้วเนี่ยบางคนอาจจะมีความรู้สึกฉันไม่อยากได้ครีมรองพื้นไปด้วยอะทำยังไงแต่ว่าบอกตรงๆเลยนะคะมันมีความแบบว่าไม่ใช่ว่าครีมรองพื้นหนาอะไรมันจะเป็นแบบเหมือนเราทาแป้งน้ำอะอ่าอารมณ์เหมือนเราทาแป้งน้ำแต่สวยแล้วก็เรียบแล้วก็เนียนคุณพี่จะได้ไม่ต้องไปทาแป้งหรือซื้อแป้งลดเงินซื้อแป้งไปเลยตัดออกไปเลยค่ะเลิศสแมนแตนแอนแอนเลย เลิศสแมนแตนแอนแอนเลยเหอะทุกคนแต่ละคนฉันจะบอกพวกเธอให้ จัดไปเลยค่ะ ทีนี้ นี่นะคะทีนี้สมมติว่ากันแดดเนี่ยเวลาเธอทาไปประมาณนี้ใช่ไหมคะแล้วเธออยากจะเช็ดออกใช้รีมูเวอร์ค่ะ บางคนอาจจะล้างด้วยสบู่ช่วยอะไรต่างๆฉันจะบอกเลยว่าไม่ว่าเธอจะใช้กันแดดยี่ห้ออะไรครีมรองพื้นยี่ห้ออะไรแป้งยี่ห้ออะไร